ตู่ นันทิดา ไม่นิ่งดูดาย ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้ สองร้อยห้าสิบ คน ผู้ช่วยประสบภัย สองร้อยห้าสิบ ชีวิต เรียกได้ว่าไม่ทอดทิ้งจริงๆ เมื่อนายก อบจ.หญิงอย่างตู่ ณัฐธิดา ไม่นิ่งดูดายประชาชน พาลูกสาว น้องเพลง ชลธิดา เข้าช่วยเหลือเยียวยา ผู้ประสบเพลิงไหม้จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน กรณีจากเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติก บริษัทเหม่งตี่เคมีคอล จังหวัดสมุทรปราการ ทำให้ชาวเน็ตต่างตั้งคำถามว่า ตู่ ณัฐธิดา ผู้ได้รับเลือกเป็นนายก อบจ.หญิงคนแรกของจังหวัดสมุทรปราการนั้นหายไปไหน จนถูกวิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ว่า หนิงธิดา แก้วบัวสาย นายก องค์กรบริหารส่วนจังหวัด